าวนี่คือตัวอะไร ฮะ ตัวอะไรเหรอ ตัวอะไร บอกแม่มาสิ ไหนไหนอวดอวดพี่ FC ดิ เนี่ยหน้าตาอย่างนี้คือตัวอะไร ตัวอะไรเหรอ มีเขาอะ มันคือตัวอะไรวะ มัน
หมา
หมา <laughs> มันหมาเหรอ ตัวอะไรนะ เดี๋ยวให้นึกอีกทีนึกให้นึกอีกที ฮะอะตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ แม่อุตส่าห์ปั้นอย่างเต็มที่เลยเนี่ย ตัวอะไรอะ ไหนไหนเอามาให้พี่ FC ดูซิว่าแม่ปั้นควายให้ดูหน้าตาเป็นไง นะ แล้วเหมือนควายไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วหนูว่ามันคือตัวอะไรอะ
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ควายแล้วมันคือตัวอะไรอะ ฮะ
กินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้เหรอ แล้วมันคือตัวอะไรเนี่ยฮะบอกสิ ตัวอะไรอะไม่ใช่ควาย ฮะ
หมา
หมา <laughs> ไหนพี่ FC ดูหมาสิ หน้าตาหมาเป็นไง อ๋อ หมามันเป็นอย่างนี้ อ๋อ มันมีหูเหรอ อ๋อ โอเค bye bye พี่ยัง
อะไรไม่ได้
bye bye พี่พี่ยัง วันนี้น้องมะนาวไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ไม่สบาย มีน้ำมูก <laughs> bye bye ยัง
หมาอะไรนะ
Bye bye ยัง
เจ๊เจ๊เจ๊